สวัสดีค่ะ จัดส่งพร้อมกันอีกแล้วนะคะ TT 2.50 นะคะ พร้อมกับ TT 3.50 plus นะคะ จัดส่งพร้อมกันนะคะ ถนัดแพ็คคู่ต้องอวยชัยแทรกเตอร์นะคะยโสธรนะคะ อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็คือเตรียมรถนะคะ รุ่นแรกนะคะ ลูกค้าสั่งเป็นสีโทนสีดำเลยนะคะ ทั้งสองคันเลย ตัวนี้เป็นตัว TT 2.50 นะคะ 50 แรงม้านะคะเพลาตั้งนะคะ ราคา 688,000 นะคะ ฟรีใบมีด ฟรีผานนะคะ แล้วก็รุ่นที่ 2 นะคะ จะเป็นตัว TT 3.50 พัดนะคะ ตัวนี้ราคาตัวรถอยู่ที่ 788,000 นะคะ ฟรีอุปกรณ์ 2 ชิ้นเหมือนกันนะคะ สามารถทำรายการดาวได้นะคะ เป็นไฟแนนซ์ศรีสวัสดิ์นะคะ หรือว่าจะเป็นรายการอื่นๆนะคะ รายการสดก็ได้นะคะ เราฟรีอุปกรณ์นะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ บรรยากาศสดๆนะคะ เตรียมรถส่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีมช่างของเรานะคะได้มาตรฐานนะคะ จัดเตรียมนะคะ เช็ค PDI ตัวรถให้ลูกค้านะคะ มั่นใจไปเลยนะคะ รถที่อวยชัยแทรกเตอร์นะคะ ได้มาตรฐานทุกช่องทางนะคะ บรรยากาศนะคะ จัดส่งเตรียมรถนะคะ ติดต่อโบได้นะคะ 0803363103 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ติดต่อโบได้นะคะ ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Line นะคะ หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะคะ โทร 0803363103 นะคะ ไปแล้วค่ะ